ถ้าเราได้เจอกันอีกสักวันอยากถามเธอจำฉันได้อยู่หรือเปล่าเธอจะยิ้มให้ฉันหรือเปล่า เราจะมีโอกาสได้เจอกันอีกไหมก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะธาโร่ด้วยนะคะ นี่เป็นการ random นะใครคิดว่าใช่อยู่ฟังด้วยกันใครคิดไม่ใช่เลื่อนผ่านได้เลยสับสดๆกันนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะคะขอดูพลังงานหน่อยคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้พลังงานของคุณตอนนี้คุณรู้สึกยังไง ดูจากพลังงานนะความรู้สึกของคุณก็คืออยากจะดูดวงเนี่ยแหละค่ะ <laughs> นะเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณน่าจะอยากรู้ความเป็นไปของเขาอยากรู้ความรู้สึกนึกคิดของเขาอยากรู้ ว่าเขาเนี่ยรู้สึกยังไงกับคุณอยากรู้ว่ามีโอกาสที่ดวงของคุณกับเขาเนี่ยจะมาเจอกันอีกไหมโคจรมาเจอกันอีกได้หรือเปล่านะคุณอาจจะรู้สึกแบบนี้อ่ะ พลังงานต่อไปขอดูหน่อยนะว่าดวงของคุณกับดวงของเขาเนี่ยมีโอกาสที่จะวนเวียนมาเจอกันอีกหรือเปล่า โอ้โห ต้องบอกเลยว่าถามว่ามีโอกาสที่ ดวงจะโคจรมาเจอกันอีกหรือเปล่ามีโอกาสได้เจอกันนะ มีโอกาสได้เจอกัน มีโอกาสว่ามันจะมีอะไรบางอย่างดึงดูดให้มาเจอกันซึ่งนะ คุณจะไม่คาดคิดไม่คาดฝันเลยอาจจะเป็นการเจอกันแบบเซอร์ไพรส์สุดๆเจอกันแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันนะเจอกันแบบ ไม่คิดว่าจะเจอก็เจออาจจะเป็นในลักษณะนั้นขอดูพลังงานเพิ่มเติมหน่อยค่ะเออ มีโอกาสจะได้เจอกันจริงๆค่ะนะมีโอกาสจะได้เจอจริงๆคือต้องบอกว่าโอกาสที่จะได้เจอกันน่ะอาจจะเป็นจุดที่คุณน่ะชีวิตดีมากคือคุณกลับมารักตัวเองดูแลตัวเองให้ดีๆนะแล้วก็ เป็นจุดที่คุณน่ะแฮปปี้มีความสุขเบิกบานสุดๆนะมีพลังงานบวกๆสุดๆนะมีความสุขได้ด้วยตัวเองสุดๆชีวิตพัฒนาก้าวหน้ามากๆเลยทีเดียวนะแล้ววันนั้นเนี่ยมันเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะบังเอิญได้เจอเขาและเขาอาจจะต้องการความสุขจากคุณนะหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะเป็นพื้นที่พื้นที่ปลอดภัยให้กับเขาและทำให้เขารู้สึกอยากจะกลับมาหาคุณหรือว่ากลับมาเจอกับคุณ หรือว่ากลับมาคุยกับคุณเป็นไปได้เลยทีเดียวขอพลังงานสุดท้ายค่ะไพ่อยากจะสื่อสารบอกอะไร โชคชะตาฟ้าลิขิตจะมีโอกาสทำให้คุณสองคนมาเจอกันโดยที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันแน่นอนดูจากพลังงานมีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกแน่ๆนะคะมีโอกาสที่จะได้เจอกันอีกขอให้คุณดูแลตัวเองให้ดีๆพัฒนาตัวเองให้ดีแล้วจะมีโอกาสที่จะได้